สวัสดีครับพบกับyaanun channel นะครับผมจากคลิปที่แล้วเราแจกเงินไปคนละ100นะครับผม วันนี้เราก็จะมาแจกเหมือนกันนะครับผมแต่เราแจกเงาะนะครับผมเราเหมาเงาะเข้ามานะครับผมมีอยู่ประมาณ10กิโลครับผมเดี๋ยวเราจะ โบกรถแล้วก็แจกคนละ1กิโลนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปแจกกันเลย แจกฟรีครับแจกฟรีแจกฟรี จอดจอดจอดก่อนจอดก่อนแจกเงาะ1กิโลครับผมอ้าวหยิบไปเลยครับผม
เลยหยิบมาเอาไปเลย
ครับผมครับไปแล้วครับลูกค้าคนแรก <laughs> โอ้โหเตะแกติ้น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  <laughs> เอามาอีกแล้ว1คันอ้าว แจกครับคนละ1ปุ๊ก ครับ ได้ ป้าจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนป้าไม่จอดนะครับผม <laughs> ลุงก็ไม่จอดนะครับผม ลุงอ่านไม่ออกครับ โอ้อันนี้ใครนี่ใครนี่ใครอันนี้ใคร <laughs> เข้าซ้ายก่อนเข้าซ้ายก่อนรถมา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  <laughs> แจกฟรีอ่านว่าแจกฟรีเบรกแต่ไม่จอดนะครับผมไปไปแล้ว อ้าวลุงมาลุงมาลุงมาลุงจอดไหมลุงจอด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 เบรกเบรกเบรก <laughs> ลุงถอยมาถอยมาแจกเงาะฟรี1กิโลครับ ครับผมครับ ไม่จอดนะครับผม ลุงจอดไหมไม่จอดลุงจอดไหมไม่จอด โอ้ลุงไม่กินเงาะครับผม โอ้ป้าก็ไม่กินเงาะโอ้ยป้าจะเบรกป้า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 เบรกตู้ป้าเบรกป้า
เบรกจนยางก็ไม่
<laughs> แจกเงาะครับผมแจกเงาะครับ จอดไหมครับจอดไหม โอ้ป้าจอดอยู่นู่นคันหนึ่งครับผม เดี๋ยวป้าจะวนมาละ เอาป้าไม่มานะครับ <laughs> ป้าอดกินเงาะฟรีนะครับ จอดไหมรถยนต์จอดไหมรถเครื่องอ้า โอ้โหไม่จอดสักคันเลยครับผม4คัน
ฟรีครับ
อ้าวมาแล้วอีก1คันครับผม
ทางเปียมาเลย
นี่แจกฟรีครับ
กรุงเทพใส่ขาหน้ารถ
เอาใส่ซาเลยมา2คนแจก2พุกนะครับ ไป ระวังรถเนอะ โอ้ได้แล้วป้านี่ได้ละ <laughs> จอดก่อนจอดก่อน ไปพูดแล้ว เอารถตู้แล้วครับรถตู้ รถตู้จอดก่อนจอดก่อน จอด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  จอดกล้าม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 
แจกฟรีครับแจกฟรีครับ แจกฟรีครับผม
แจกฟรีคร
ครับผัม
บ <laughs> ครับโอ้มีหลายคนเอาไปส่งปุ๊ก
ขอบคุณครับ มีหลายคนเอาไปสองปุ๊กครับครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวรถเครื่องรถเครื่องรถเครื่อง
เลือกเตียง
ครับสวัสดีครับ รถเครื่องครับอีกหนึ่งปุ๊กครับ โอเค โอ้ไม่กินงอครับผม <laughs> โอ้ลุงนี้ติดแก๊สติ้นสงสัยได้แล้ว เอางอก็บ่เอาเนาะ จอดกามจอดกามจอดกาม อีป้าเนี่ยบ่กินเงาะ
เมาไข้หัวไข้หัวตาบ่มือนะ
<laughs> แจกรถยนต์กันสักหน่อยจอดก็จอดก็ อ๋อชะลอแต่ไม่จอดนะครับผม โอ้เบรกแล้วเบรกแล้ว <laughs> รถไข่หมู ถ้าจะเอาก็เดินลงมาเอานะครับ ลุงมาเอาแล้วครับผม หยิบไปเลยครับหนึ่งพวง ครับเอาจักรยานป้ามาครับป้ามาป้ามา ป้ามาเอางอกอ เอางอกอ
แจกฟรีแจกฟรี
แจกฟรีครับแจกฟรี โอ้ไม่จอดนะครับผมไม่กินเงาะ โอ้ไม่จอดเลยไม่มีใครกินเงาะเลยอ่ะแจกฟรีครับแจกฟรีแจกฟรีไม่จอดครับผม โอ้ไม่จอดเลยอ่ะ โอเคนะครับสำหรับทีนี้ก็ประมาณนี้ครับผมแจกเงาะไปประมาณ10 กิโลนะครับผม คลิปหน้าเราจะไปแจกอะไรจะไปทำบุญในที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามให้yaanun channel ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปละ